ที่ทำการ qualify มาเนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอน
สุพงษ์คำต้นวงฮะ
Suzuki Swift
ครับเวลาก็ดีสุดหนึ่งสองศูนย์เจ็ด
ใช่ ใช่แล้วก็อันดับสองกับสามก็ไม่ธรรมดาสำหรับกระทิงกระทิงน้อย
ปวีน ครับ
เอ่อปวีน
ทั้งคู่เลยนะ
กับกลพิชิต
อยู่คู่กันอีกแล้วนะ
ใช่
สองกับสาม
ใช่นี่นะครับรถของผู้นำนะครับณขณะนี้สำหรับเรื่องของการ
ครับ
qualify มาเบอร์หกสิบห้าครับ สุพงษ์
สุพลขำต้นวงเจ้าเอ็กเด็กหัดใหญ่
เฮกเอ็กเด็กหาดใหญ่ไก่อร่อย
ครับ วันนี้โชว์เหนือแล้วนะรุ่นสองพัน
ถูก เดี๋ยวรอดูอ่า
รอ อ่ะแต่ลมขึ้นไม่เห็นป้ายกี่นาทีห้าหรือเปล่า
ผมว่าหนึ่งนะไปแล้ว
อ้าวไปแล้วนี่โอ
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
้
ป่าต้องออพิษเปิดแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
นั่นหมายความว่าตอนนี้รถจะเอาไป warm up lap หนึ่งรอบแล้วกลับมาจอดที่บริเวณ standing start
ครับ
กิสตาร์ท
ธกรบุตรวงศ์เดินดีๆหน่อยธกรบุตรวงศ์เจ้าเบียร์
อ่า ทำไมเดี๋ยวเฉียวตูดนะ
ไม่ใช่มีมีภาพซ้อน
อ๋อ มีภาพซ้อน
อ่า โอ้โหเป็นไงเบอร์สามเจ็ดคุณ
เออ มีภาพซ้อน
มีภาพซ้อนไงคุณเข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจ ผมเข้าใจอะไรไม่ค่อยยากเท่าไหร่พี่
ครับ
อืม
อ่าทำไมรถสายไปสายมาจอน
เมาครับ
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> เขา warm หน้ายางเออ warm หน้ายางให้ track ยางมันโอเคความหนึบความหนึบอ่า
นี่ผมยังคิดเหมือนกันนะ ตรวจแอลกอฮอล์นักขับระหว่างเป็นงี้เป็นไง
ไม่มีหรอกไม่มีใครเมาเมาไม่ได้พี่เวลาเข้าไปในรถเนี่ยเลือดลมมันสูบฉีด
ไม่ไม่แอลกอฮอล์ไม่ได้เกิดขึ้นจากเหล้านะบางทีอาจจะมีเครื่องดื่ม
เกิด อ๋อ
บำรุงกำลัง
อ๋อ
ตรวจโดบตรวจโดบ
ไม่มีหรอก เออ
เป็นไงมีลูกเล่นเยอะนะ
เมาขึ้นทะเล
ปีนี้มีลูกคลื่นเยอะนะ
เออ
บอยบุราณนะ
เออบอยบูไรเดอร์ เดี๋ยวดูครับรถสั้นๆน่ารักน่ารักที่บอกกันนี่แหละนะครับลองดูว่าเวลาวิ่งเนี่ยเวลาบอกเลยว่าใกล้ production เลยนะฮะ
รอบไม่เยอะ
รอบไม่ต้องเยอะ
หกรอบ
เยอะไม่ได้เดี๋ยวเหนื่อย เออ พันสองร้อยซีซีและพันสองร้อยห้าสิบซีซีครับ เสียงหวานๆจากเครื่องยนต์ทรงพลังที่จะมีเรื่องของกฎกติกามารยาทบังคับเอาไว้นะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดมากว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้แค่นี้นะฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขามีการควบคุมในเรื่องของการ modify เครื่องยนต์เอาไว้นะครับเช่นเรื่องของอ่าลิ้นเร่ง เรื่องของทางเข้ากรองเรื่องของขนาดกรองเรื่องของฝาสูบ
อืม อ่า อ่า
เรื่องของกล่อง อี ซี ยู
อ่า
ทุกอย่างถูกบังคับหมดเลย
แต่ตอนนี้ หลังจากทำอะไรไม่ได้ทั้งหมด
จ้ะ
มาเซ็ตช่วงล่างแข่งกันละ
ใช่
ตอนนี้มาลงทุนช่วงล่างกันละ
ใช่ ช่วงล่างเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นแสนนะครับ
ครับ
แสนสาหัสนะฮะ
ซื้อมาเนี่ยนะ
หาเงินมาอย่างแสนสาหัสกว่าจะมาใส่แต่ละดอกแต่ละดอก ระบบบงระบบเบรกอีก
จบจากรุ่นนี้หกรอบแล้วซุปเปอร์คาร์ จี ที เอ็ม
จัดไป
กี่รอบ
สิบเก้า รอบ
โอ้โห
หรืออีกประมาณ ห้าสิบ นาทีสำหรับซุปเปอร์คาร์
รอ
หลักหลักร้อยร้อยล้านมีให้เห็น
มีแน่นอน
แน่นอนครับพี่น้องชมทางบ้านแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจด้วยจะได้ดูกันต่อไป
ครับ
ให้เพื่อนๆคนอื่นที่ไม่เห็นได้ดู
แล้วตอนนี้เป็นไงผู้ชม
ตอนนี้สองพันสามร้อย กว่าคนที่ดูอยู่นิ่งๆอ่าตอนแรก
ตอนแรก สามพัน กว่า
เจ็ดพัน กว่า
เจ็ดพัน กว่า
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของไอ้ที่ขึ้นธงแดง
แกว่งไปแกว่งมา
คนก็เลยไปทำงานกัน
โอเค
แต่พรุ่งนี้เชื่อว่าเยอะเหมือนเดิม
ครับ
อืม
สรุปว่าคนดูเป็นหมื่น
เป็นหมื่น รอดูครับจบรุ่นนี้ปั๊บซุปเปอร์คาร์ซัดทันทีครับพี่น้อง นี่มุมนี้ผมชอบ มุมนี้สวย อ่ามุมนี้สวย
You are now watching the warming up lap of the Thailand Super Eco car.
Yes.
Only little car with small engine. We will see what happened. After this warm-up lap, we will have a grid start. Coming up after Thailand Super Eco car would be the fastest, the most expensive supercar of all. It will Thailand Super Eco car will have a grid start, okay, according to their qualifying time, will be on their uh, grid number. Thailand Supercar G T M coming up in the last program after Thailand Super Eco finished their race. Only six laps, six laps of Thailand Super Eco.
เอาละครับชี้แล้ว ชี้แล้วครับให้รถเข้าไปในกิสตาได้แล้วตอนนี้ สวัสดีค่ะ กลับครับ pit ครับ รถทุกคันไปจอด grid start ครับแล้วก็สตาร์ทระบบสัญญาณไฟ
Safety car is back out of the track now, and we will have the car at the grid where as they did their best uh, qualifying time on a grid start. Just a moment, we will have this going in just a few seconds. Only six laps to see what happened of the Thailand Super Eco car.
มา วิ่งไปฉี่วิ่งไปโอ้เหนื่อย
ผมว่าคุณไม่ต้องไม่ไม่ต้องวิ่งอะไรเยอะเดี๋ยวล้มเป็นอะไรไป คุณคุณใจเย็นใจเย็น
<laughs> เฮ้ยผมไม่ใช่พี่นะผมไม่ล้ม
ใครนะ
ผมไม่ใช่พี่ผมไม่ล้ม
เฮ้ยผมก็ไม่ล้ม
จริงเหรอโอ้พี่ล่วงเลยคือไม่รู้จักคำว่าล้ม
ผมล่วง ครับ
ล่วงอย่างเดียว
ครับ
โอเค
เอามาจอดแล้ว
จ้ะ
เจ้าเอ็กซ์สุพลขำต้นวง
จ้ะ อ่ะ
มาแล้วน้ำอุ่นๆจากน้องเจนี่
จ้ะ
บายแสบ
ใจเย็นๆแหม ใจะเย็นๆดูเรื่อยๆ เขาก็มีกฎกติกาให้วอร์มลงวอร์มรถนี่มาถึงบอกใส่เลยใส่เลย
ใคร
แฟนรายการ
โอ้
เวลาเวลาจะปั้มเมียไม่เห็นมึงจะใส่เลยก็ต้องเล้าโลมกันก่อน
เราเราเราอย่าไป
เออ
คาบเกี่ยวชีวิตเขา
เออ
เราเอาของเราเหอะนะ
เอาโอเคเอาเอาชีวิตเราให้รอดก่อนใช่ไหม
เหอะ อ่ะมาด้านหลังเป็นไงธงเขียวสัญญาณไฟหนึ่งครับสาม
เออ เออ
สี่ห้า
ดับแล้วโอ้โหออกตัวดี้มากครับ
เพิ่มดับครับไปแล วอันนี้ตามเลยกระทืบเลยเขาบอก
ถูกต้องฮะหกสิบห้าออกตัวดีมากครับสุพงษ์ขำต้นวงครับเจ้าเอ็กครับยาวๆไปสำหรับซูซูกิสวิฟครับออกมาหัวโดดโดเดเดเลยกระทิงเตรียมตัวขวิดอยู่ขวิดไหวไหมในช่วงวันออกตัวมาเดี๋ยวดู
อ่ะโอ้ทิ้งหายหลายคัน
หายไปอยู่หลังๆหน่อยๆเดี๋ยวดูจังหวะซ้ายครับว่าซ้อนกันกี่คันมีไหมโดนไหมโดนหน่อยหรือเปล่าไม่หน่อยไม่โดนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหรอดครับโอ้โหอีโควันนี้รอดดัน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 
จนแล้วจนแล้วได้แล้วได้แล้วด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
มีมีดันอยู่มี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  มีดันอยู่
เอาหายไปเว้นว่างเว้นว่าง
เออ หน้าดื้อหน้าดื้อ
เมื่อกี้มีเมื่อกี้มีธงเหลืองนะ
มีดันอยู่พี่ดันอยู่ไม่รู้เบอร์อะไรกับเบอร์อะไร
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยครับนี่ไงครับดันไม่หน่อยแล้วพี่เอ้ยน้ำแหกน้ำแตกเลย
นี่ไง เบอร์ เก้าเบอร์สิบเก้า
เบอร์สิบเก้าแตกไปเรียบร้อยแล้วครับ
ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
เบอร์สิบเก้าใครว่ากิจโอ้โหกิจครับแม่สปอร์ตแม็กบาย
โอ้
อี ซี ยู Shop ปิ่นเก้า
เอาละ ผมว่าน่าจะเป็น
นี่
safety แล้วนะ
นี่ญาติผมเองเพราะว่าผมผมทำทำทำรถที่
เหรอ
อี ซี ยู Shop ปิ่นเกล้าอยู่
โอ้ยตายแล้ว
เอ อแตกเลยครับน้ำ สบายตัวไหมล่ะเมื่อกี้นี่แหละบอกอยู่
ขออนุญาตใหม่เจริญบุระมา
ทำไม
แตกเป็นแตก
แตกเอาไว้ก็หนักเออพอพี่อ่ะดูต่อครับแตกก็แตกอันดับเบียร์กันต่อครับโอ้โหโหดมากๆครับเพาซ่า อ๋อเย่ รอบแรกแรกยังไม่จบรอบนะครับก็เกิดเหตุการณ์แล้วครับณขนาดนี้เบอร์สี่สิบหกนี่ก็ดุสามสามวันนี้ขวิดตลอดครับสามสามนี่ดุเกินดุ เกิน
Safety car แล้วคุณจะไปแซงกันทำไม
อ๋อ ไม่รู้มองไม่เห็น
อ่าโดนเองโดนเองอีก
มองไม่เห็นอะเบรกเบรกอยู่สมน้ำหน้า
เออ นี่ มีคนบอกผมนะ
ว่า
ว่านักแข่งไทยรุ่นใหม่เนี่ย
อ่า
ไม่ค่อยทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์
อ่า
นี่ฮะดูฮะดูทีดูทีฮะ
คือ มันมองไม่เห็นพี่
ไม่ใช่ธงเหลืองไม่เห็นมันไม่ใช่
อ่ะ นะอุ้ยนั่นไงโต้ยช็อตเด็ดคนดังไงไหมแล้วก็ไปต่อ
ธงเหลืองเนี่ยคุณจะบอกว่ามองไม่เห็นไม่ได้
เออนั่นแหละยับยับ
นักแข่งเนี่ยหน้าที่คุณต้องดูการแข่งแล้วต้องดูสัญญาณด้วย
ครับ ครับนั่นแหละครับ
อันนี้คือรอบแรกที่เกิดขึ้นแล้วก็แตกเลยแตก
นี่ไฮไลท์ไฮไลท์แตกเลย
แม่
แอนเดอร์ซินไม่รับเย็บครับ ห้าพัน บาทไม่จ่ายครับ
เมื่อกี้ป้าย เอส ซี ธงเหลืองยังอุตส่าห์ดิ้นไปกระแทกกันอีก
ใช่ เออ
ไม่ได้นะ
ไม่รู้อะครับ
เมื่อคุณเป็นนักแข่งรถเนี่ย
อืม
สัญญาณธงเนี่ยมันจะเป็นบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
จ้ะ
เหลืองนี่อันตราย ยัง
แดงนี่สุดๆนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ยังแดงนี่เลิก เออ
โชว์ให้ดูครับหม้อน้ำคานหน้า
ซุปเปอร์แม็กเหรอ
เอ่อสปอร์ตแม็ก
อ๋อสปอร์ตแม็ก
อีซี ยู Shop ปิ่นเกล้า เขาบอกว่าพูดถึงเขาด้วยเนี่ยพูดถึงบ่อยเลย
อ๋อ พูดถึงแล้วแล้วเป็นไงล่ะ
เออ ช็อตนี้โดนเข้าไปต่างๆก็ต้องสี่หมื่น
อันนี้โคโฆษณาคุ้มไหม
เออคุ้มเลย
จอดให้ถ่ายภาพ
จอให้ถ่ายภาพด้วยทั่วโลกเลยเห็นกันชัดๆเลยครับอุดหนุนกันได้ครับสปอร์ตแม็ก
ยังไม่ถึงรอบ
รุ่นนี้สนับสนุนโดย B-Quik นะครับนี่ครับแต่แปะเอาไว้เต็มเลยคาดหน้า
ไปที่บีควิกมีทุกอย่างช่วงล่างแม็กเมิกพร้อมน้ำมันเครื่องถ่ายได้
ถูกต้อง ถูก และนี่ เบอร์ยี่สิบสองกลพิชิตโตยิ่งเจริญครับน้องเป้มาต่อท้ายอยู่
ครับ อ๋อเมื่อกี้นี่หายไป
หายไป
ไม่น่าแหละเออให้ให้อาจารย์เฟื่องนั้นขึ้นไป
เออ จ้ะปล่อยเขาไปก่อนดีแล้วล่ะไม่จะได้ไม่ชนกันเอง
เดี๋ยวต้องดูนะฮะอันดับสามเนี่ยนฤชิตเกียรติมณีศรี
ห้าห้ากับยี่สิบสองเนี่ย โอ้ยคนนี้ดุ
เสียร้านทองพร้อมทุกอย่าง
แต่ผม พี่ผม forecast เอาไว้เลยหรือว่าคาดเดาเลยพี่พี่จับตามองเบอร์สามสามให้ดีๆอ่าลองดู
ว่า สามสามนี่คือใครจ๊ะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
จักรพันธ์ดวี
ใช่ใช่
จับตาจับมือจับตัวดูเลยเชื่อผม
เขาเนี่ยสร้างตำแหน่งมาแล้ว
อืม
เขาไล่ยันน็อตสุดท้ายก็ขึ้นมาจริง
ถูกนี่เบอร์
อันนี้ เบอร์อะไร
เบอร์อะไรอ่าธนวิทย์อภิปุญญาเบอร์เก้าครับ
ดูดิ อ๋อกล้องอยู่รถเบอร์เก้า
อยู่ในเบอร์เก้า
ลูกคุณประเสริฐอภิปุญญา
จ้ะ ส่วนคันนำนะครับที่บอกว่าสวิฟคันแรกคือเบอร์อะไรคือเบอร์หกสิบห้าครับ
อันดับหนึ่งในรุ่น C เลยนะเบอร์เก้าเนี่ย
อ่าหกสิบห้าใช่
อันนี้ผ่านมาหนึ่งรอบ
ครับ
ผ่านมาหนึ่งรอบโดยการนำของ safety car
ใช่
ป้าย เอส ซี ครับแล้วธงเหลือง
ไม่มีใครสามารถแซงรถคันนี้ได้ครับสำหรับรถ F Safety Car
ในแต่ละคันก็แซงกันไม่ได้
แซงไม่ได้
แต่เมื่อกี้นี่แหม
แซงอยู่ ธงเหลืองแล้วยังแซงกันมันลุมมาตุ้มแซง
กรรมการกรรมการก็ดูจออยู่นะเขามีวงจรปิดทั้งหมดสี่สิบสองตัวนะ
ใช่ไหม สี่สิบสองตัว
รอบสนาม
อย่างน้อย
รู้พฤติกรรม
ธรรมกายมีสองร้อยกว่าตัว
ครับ
เกี่ยวไหม
ได้
ได้อยู่นะโอเค
ไม่ได้รู้ทำไง
หกสิบห้าครับสุพงษ์คำต้นวงนะครับสำหรับ
ครับ
Suzuki Swift คันนำคลาส C plus ปวีนแดงสง่าหมายเลขห้าสิบห้าครับอาจารย์เฟื่องอยู่ในลำดับที่สองคลาส C plus เช่นกันมีเบอร์สี่สิบห้าครับกุณัฐเลิศรัตนานนท์นี่มาเป็นอ่าคลาส C คนแรกนะฮะคนแรกก็คืออันดับที่หนึ่ง
อ่ะเคลียร์รถเข้าไปแล้วเคลียร์เข้าแล้ว
เคลียร์แล้ว เรียบร้อย
เคลียร์เข้าแล้วเข้าซอกหลืบแล้ว
จ้ะ กิจเบอร์สิบเก้าสปอร์ตแม็ก อี ซี ยู Shop ปิ่นเก้าไปไม่ถึงดวงดาวนะครับฉะนั้นตอนนี้ครับการเคลียร์ track เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่ออ๋อหาซื้อเสื้อตัวละร้อยมีครับมีครับ
เรียกเรียกเรียกน้องเรียกน้อง
ที่บริเวณแหลมแท่นนะครับสำหรับเสื้อที่ระลึก
ฝากฝากซื้อสองตัวไซส์สอง เอ แอล
วันนี้มีขายครับเสื้อของรายการนะครับบางแสนกลางปีตัวละร้อยบาทเท่านั้นเองซื้อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกครับครบรอบสิบปีอ่า มารอดูกันต่อครับตอนนี้ครับ Lexus คันนี้แรงที่สุดในโลกครับไม่มีใครสามารถแซงเขาได้ เปิดไฟสวยๆเลยนะครับโอ้โหดูครับ เรามองแต่ไฟบนหลังคาก็พอครับเมื่อไฟบนหลังคาดับเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าทุกคันชาร์จได้เต็มที่เตรียมตัวในการปล่อยรถต่อไปตอนนี้ครับทุกคันเมาอีกหนึ่งหนตัดภาพมาที่บริเวณด้านหน้านะครับสำหรับผู้ชมคนดูนี่ครับล้อมรั้วล้อมกรอบกันอยู่สวัสดีทุกคนนะครับทักทายกันได้โบกไม้โบกมือกันได้ใครมากับเมียน้อยก็ซวยกันไปนะครับพี่น้องอ่า กลับมาต่อ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ครับมาอีกมุมหนึ่งนี่มุมหล่อมุมหล่ออ่าเป็นไงล่ะหล่อๆกันทั้งนั้นเลยนี่ ทักทายกันได้ครับเจอกล้องนี่ยิ้มใส่เลยครับเต็มที่ครับโชว์ความสวย ใครไม่มีเบอร์ไลน์ก็บอกเอานี่ส่องกล้องเราส่องแต่สาวครับหนุ่มไม่ส่องครับแม่นี่มากับแม่แล้วครับ คุณแม่นะคุณแม่
ไม่ไม่ตอนนี้อยู่ในการควบคุมของ เอส ซี ก็เลยเอาภาพบรรยากาศก่อน
อ่า ดีแล้วจะได้ไม่เบื่อ ดูคนข้างทางดูสาวข้างทางดูหนุ่มข้างทางนี่กล้องนี่มาทางมุมนี้บ่อยแสดงว่ากล้องแม่งเป็นเกย์ส่องแต่ผู้ชาย
เอ้ยไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เหรอ
กล้องเป็นควีน
อ๋อเป็นควีนเลยโอ้โหไปกันใหญ่เลย
ครับ
อ่ะดูกันไปเรื่อยๆครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วตอนนี้มาแถวๆ เอส ทู แล้วโรงแรม เอส ทู เตรียมตัวยูเทิร์นกลับแล้ว เห็นแล้วก็อยากแข่งรถบ้างนะ
ครับ
แค่คิดกูก็ผิดแล้ว
ผิดไหม
ตังค์จะกินยังไม่มีเลย
อย่าโกหกตัวเองอย่าอย่า
เอานะ
จอห์นไรเดอร์ไม่มีตังค์รถสิบกว่าคัน
โถพี่สิบกว่าคันนั้นยังผ่อนไม่หมดสักคันจะโดนยึดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ชีวิตผมเนี่ยกินข้าวข้าวข้าวต้มกับน้ำพริกปลาทูทุกวัน
ฮะ
ข้าวต้มกับน้ำพริกปลาทู
ผมนี่หนักกว่าคุณอีก
อะไรครับพี่
ผมกินโจ๊กกับเบคอน
โจ๊กกับเบคอนโอ้โหสุดยอดเลยพี่แพงมากเลยโจ๊กเซเว่นก็ยี่สิบห้าเบคอนอีกถุงละห้าสิบเจ็ดสิบห้าบาท
โจ๊กสำย่านครับ
อ๋อโจ๊กสามย่านด้วย
ชามละห้าสิบครับ standard
โอ้โหคุย
modified เจ็ดสิบ
คุย
หมูเด้งดึงดังดึงดัง
พี่อย่าเพิ่งพูดพี่มื้อเย็นแล้วหิวเดี๋ยวแฟนๆทางบ้านจะหิวตาม
อีแล้วเหรอ ไปเลยครับโจ๊กสามย่านอร่อยมาก
จ้ะ เอามาดูกันต่อดีกว่านะขนาดนี้ครับ
ปล่อยแล้วเหรอยังอ๋อใส่แล้วนี่
เนี่ยครับ ใส่แล้วครับไม่สนใจกับชีวิตชีวาแล้วครับโบกธงเขียวแล้วครับมาดูกันต่อ
นานเลยเรียบร้อย safety car เข้านี่ไฟ่หายแวบหลังคาใส่เลย
ใช ใช่
ดูดิว่าอาจารย์เฟื่องจะต่อสู้ไหวไหม
แล้วดูซิว่าทางขึ้นเขานั้นจะเกิดเหตุการณ์ปะปะกันอีกหรือเปล่าปะหรือเปล่าปะไหมอีกนิดนึงโอ้ย
ขึ้นขึ้นเบียดเบียดเบียด
อ้าย
ไม่ยอมกัน
บอกแล้วไม่พี่พี่ต้องดูสามสามเมื่อกี้เนี่ยที่แบบเออช็อตเด็ดช็อตเด็ดนี่คือเบอร์สามสาม
นี่มันมีแค่หกรอบนะ
อ่า
ผ่านไปแล้วสองนะ
อ่าใช่
ไม่ยอมกันนะ
ครับผม
เวลาเหลือน้อย
จัดกันหนักนะเอ้ยลิงเว้ยเฮ้ยหลบขึ้นไปเว้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกินข้าวไปไกลๆเลยเอ้ย
เอาลิงลิง ไม่หลงหลงหลงทาง
บอกให้ขึ้นไปดูบนเขาไม่ยังมาทะลึ่งดูข้างล่างนี่ก็เดี๋ยวโบกเลย
ไม่ มันมันเคยมาตรงนี้
อ๋อเหรอที่มันเหรออ๋อมันดมกลิ่นอยู่มันจะมาฉี่เออเดี๋ยวค่อยมาฉี่รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวค่อยมาฉี่เอออ่ะดูต่อครับตอนนี้ครับผ่านมาครับเบอร์หกสิบห้าสุพงษ์คำต้นวงนี่เห็นไหมบอกแล้วเบอร์สามสามโผล่มาแล้วครับจักรพันธ์ดาวีผมบอกแล้วว่าวันนี้โหดมาก
ใช่
เบอร์สามสามครับนี่ครับไล่มาแล้วเตรียมตัวครับสำหรับปวินแดงสง่าเบอร์ห้าห้าผมว่าเจอศึกหนักแน่นอน
ดาวีมาแล้ว
แน่นอนดาวีวันนี้จัดหนัก เพราะว่าดันมาตั้งแต่ตัวอุ้ยหกสิบสี่ครับ อาร์ เอ็ม ไอ ก็ไม่ธรรมดาครับแม่ มีแปะอะไรยังไงอีกหรือเปล่า เห็นไหม
มีอีกแล้วมีอีกแล้วสามสามมาแล้ว
เห็นไหม ผม forecast เป็นไงสามสามนี่เต็มเต็ม
อ่าไล่เลยแล้วคู่นี้ก็เจอประจำด้วยนะ
อุ้ยเหนื่อยผม confirm เหนื่อย
อาจารย์เพื่องกันเนี่ย
อาจารย์เฟื่องวันนี้เหนื่อยปวีนนี่มาโหดตั้งแต่ช่วงของการปล่อยตัวแล้วครับโหดมากใช่น้ำมันเครื่องเพาซ่า
พาวซ่า
อุ้ยด้านหลังก็ไม่ธรรมดาครับ เบอร์สี่สิบหกครับ เบอร์สี่สิบหกณขนาดนี้ อ่ารอด
ทีม service ด้วยมามาร้อย
มาดูกันต่อครับเชื่อว่าสามสามกับห้าสิบห้านี่ยังอีกนานครับแต่อย่าลืมนะครับว่าสี่สิบหกที่ตามมานี่ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับนฤชิต
มีเยอะ
เยอะ
พร้อมมีเรื่อง
ใช่
มาชิตเพราะว่าเสียร้านทอง
ใช่ ใช่เขารวย
ทองสองหมื่นกว่า
ใช่
เขาเปิดร้านทองตั้งแต่พันสามอ่ะ
ถูก
เก็บทองไว้ประมาณสักแสนแสนกว่าละ
เออ ถูก
ราคานะ
จ้ะ
ตอนนี้มีเป็นหมื่นล้านนะครับ
ทางตรงครับขึ้นเขา
โดนโดน
อ้าวหกเก้าเป๋ยังไงจอดไหมหรือยังไง
อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว เมื่อกี้บอกอยู่ไอไออยู่พักเลย
อาร์เอ็มไอ หกเก้า นิ่งแล้วครับตอนนี้ รัชกรรัตนวุฒิ
เอามาดูคู่นี้ดีกว่าเดี๋ยวที่ จอห์นบอก
ครับเชื่อผมอีกยาว
ดูว่าอาจารย์เฟื่องกับ
ไอ้จักรพันธ์นวี
อ่าระหว่างกระทิงกับพาวซ่า
พี่อย่าลืมนะพี่นะตอนนี้ผ่านไปแล้วสามรอบนะครึ่งทางแล้วนะ
ซูซูกิกับอะไรนะฮอนด้า
เออ ซูซูกิกับบีโอสวิฟกับบีโอ ตอนนี้สวิฟดีเต็มที่แล้วดูบีโอดูดดูดเอาเป็นบีโออเมสบีโออเมส
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่บีโอไม่ใช่บีโอ เอ่อต้องมีแมสด้วย
อ่าอเมส ดูดติดเลยครับห้าห้ากับสามสามนี่คือไฮไลท์ของคู่นี้ครับ
นครยนต์
ใช่ มาดูกันต่อครับหกสิบห้านี่ไปเฉยๆครับสุพงษ์คำต้นวง
ครับ
ผมว่าวันนี้ยังไงก็ตามเข้าฮอตแน่นอนครับอันดับหนึ่งอยู่ที่สองกับสามนี่แหละครับว่าจะเป็นอย่างไร
เอ๊ะกลุ่มบีควิกอยู่ไหน
โอ้โห อยู่ข้างหลังหลังหลัง
ข้างในนู่นใช่ไหม
เขาช่วย service อยู่ไง
อ่าแล้วนี่ลายเดียวกันทีมเดียวกันนี่ท่า
สี่หกสี่หก เบียร์
ใช่ไหม
นฤชิต อ่า
สี่หกกับสี่ห้า
ใช่
ทีมเดียวกัน
อ่า
สีเดียวกันเลย
ถูก ดูครับ โอ้โห อาศัยการดูดลมเป็นหลักๆครับ เผลอมาหลายนี่ ห้าห้า โดนเสียบแน่นอนครับ แต่อย่าลืมครับว่า สามสาม ตอนนี้โดนบล็อกลมอยู่ ความร้อนสะสมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าลมไม่เข้าหม้อน้ำอ่ะ เปิดให้เข้าหน่อยนึงแล้วก็หุบเข้าไป
ไม่เขาแหวกหาลมก่อน
อ๋อ แหวก อ๋อ เป็นฟงอิน
ให้ อ่า
แหวกฟ้าคว้าดาวเออ
หาให้ลมเข้า
อ๋อเหรออ๋ออ๋อห้าห้า สามสาม
เขาแหวกจะหาช่องทางหลอกล่อไงสลับขาหลอก
จ้า
ทิมแทงกันไป
จัดไป จัดไป สนุกครับ
สอง
ห้า
หนึ่งไอ้หนึ่งไปไหนแล้วล่ะปฏิบัติหนึ่ง
หนึ่งช่างเขาเถอะเขาไปยาวแล้วเดี๋ยวดูครับว่าห้ากับห้ากับสามสามใครจะพลาด
อ๋อ เข้ายูเทิร์นครับ
เข้าสวยครับ เข้าคนละลายกันครับ เปิดลายคนละแบบ ห้าห้านี่เข้าเป็นลายแบบลักษณะของลายแคบ สามสามลายตรงยาวๆกว้างๆแล้วเสียบใน
กล้องใต้การเลี้ยวเนี่ย
เสียว
ทางเข้าโรงแรมเราพอดีเลย
ใช่พี่เดี๋ยวกลับไปขโมยไหมกลับไปยิบปะ
ตรงข้าม อย่าอยากให้มียามเฝ้า
เอาล่ะโอเค ดูกันยาวๆครับ ห้าสิบห้า กับ สามสิบสาม ครับ ตอนนี้บี้กันทางตรงยัดยัดกันเต็มๆครับ ห้า เกียร์มีให้เห็นความเร็วร้อยกว่าๆมีอ้าวเปลี่ยนลายแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ห้าห้า เสร็จแน่นอนครับ สามสาม ขึ้นแน่นอนนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่า สามสาม ครับตบเข้ามานี่ ห้าห้า อาจจะหัวหลุดได้ แม่ ห้าห้า เสียบสวยครับ โอ้โห ยอดเยี่ยม ลาย ห้าห้า เบรกกักเอาไว้แล้วตบแทงเข้าไปแทงกักครับ วางมิดครับ อันนี้แดงติดสกรูล็อกเข้าไป
ปวีนเนี่ยออกขวาได้แต่มุมนั้นเป็นหักเลี้ยวซ้ายเป็นลายของจานเพื่อง
อืม อ่า ใช่ ใช่ครับผมฉะนั้นตอนนี้ครับ
ต้องสามารถ
ต้องรอดูครับว่า ห้าห้า กับ สามสาม ใครจะอยู่ใครจะไปครับ แต่ว่า ห้าห้า กับ สามสาม ลบกันเหลือกัน สองสอง ครับ สองสอง อยู่ด้านหลัง นี่แทงหวยนะพี่นะ
เลขคู่ทั้งคู่ราคาเดียวกันสองพันแปด
เรียกกู อ้าวก็ลบกันไง ห้าห้า กับ สามสาม ลบกันเป็น สองสอง ใช่ไหม
สองพันแปด
สองสอง อาจจะกินได้ใครจะไปรู้เออ
ราคาราคา
ราคาอะไร
สองพันแปดเลขคู่
อ๋อเหรอ อ๋อ ได้ตังค์ใช่ไหมได้คู่
อ่ะ
ได้ตังค์
จะให้ผมบอกไหม
ไม่เอาอ่ะ
ฮันนี่
อ๋อฮันนี่สีอีสาน
เคยไปไหมล่ะ
ไม่เคยไม่รู้จัก
อ๋อเมียฟัง
เออ ไปต่อไปเลยครับ ดูกันต่อ
ครับไอ้
ดูดกันไป
คู่นี้สงสัยจะยันรอบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
จริงๆมันมีความลับที่พี่ไม่รู้ ห้าห้า กับ สามสาม
ว่า
เขามีความลับก็คือเรื่องของเอาเชือกผูกติดอยู่ไง
มันไม่อยากผูกหรอกตลอดอ่ะปลายปลายโอ้โหแคบแคบแม่อาจารย์เพื่อนนี่แกสร้าง
ยัง
Okay, we have four laps uh, now completed, two laps remaining on this Thailand Super Eco car.
Yes.
And very exciting on car number fifty-five and thirty-three now
ใช่
are back to back. Let's see who's gonna be the second and the third.
ว่าไงคอนโทรล
โอ้โห
It's not finished yet.
back to back อ่า
อ้าว จี ที เอ็ม ครับทำดัมมี่กิจในเวลานี้นะครับซุปเปอร์คาร์
อ่า
จี ที เอ็ม
จะต่อเนื่องเลยครับเอาเรามาดูกันต่อครับตอนนี้ครับห้าห้ากับสามสามต้องดูกันว่าห้าห้าจะถูกสามสามทิ้งหรือว่าจะถูกกดดันกันต่อไปนานขนาดไหนครับ
Final lap.
ขึ้นป้ายไฟนะรอบหรือว่าป้ายรอบสุดท้ายสำหรับหมายเลขหกสิบห้าสุพงษ์ขำต้นวงณขณะนี้
Supercar.
เบอร์หกสิบห้าครับ
Supercar.
ในขณะที่อันดับสองกับสามครับนี่ครับห้าห้ากับสามสามยังคงดูกันอยู่เอาแล้วครับห้าห้าเปลี่ยนลายบ้างสามสามเสียบในบ้างเดี๋ยวลองดูครับตบเข้ามาครับจังหวะหักซ้ายเอาแล้วครับเบียดไหมเบียดไหมเบียดไหมโอ้ไม่เบียดครับสามสามรู้ตัวว่าเบียดไม่ได้เดี๋ยวหัวหาย
อาจารย์เฟื่องเนี่ยถ้าอยู่ข้างหน้าแล้วไม่มีอาการเนี่ยนะ
อ่า
บอกว่าจักรพันธ์ทวีเนี่ย
เหนื่อย
เหนื่อย
จันเฟื่องแกเทคนิคเยอะ
จักรพันธ์ทวีพยายามสลับขาหลอก
ใช่
อาจารย์เฟื่องก็หลอกเหมือนกันแต่ว่าทวีนั้นไม่กล้าเข้าแน่เพราะว่าพื้นที่ไม่ได้
อ่า ถูก ถูก
ไม่งั้นแล้วยุ่งในกำแพง
Call, calling Supercar G T M dummy grid right now, immediately. Supercar G T M dummy grid immediately. Thank you.
ต้องบอกว่าวันนี้หมายเลขห้าสิบห้านี่ขับสุขุมนวลสกุลมากเลยนะครับ
เออเนี่ยมันอาจารย์
เอาเหรอเออสุขุมนิ่มนวลก็พออ่า
นั่นมันการ มีสองสุขุม
อ่า
เอาละลายสุดทอบ
รอบสุดท้ายห้าห้าวันนี้ขับเนียนครับเพราะว่าปกติขับดุ
เอ๊ะแล้ว หกห้าไปไหนเนี่ย
หกห้าอยู่หลังๆนะครับตอนนี้
ที่หนึ่งนะครับจับอันดับหนึ่งก่อนนะตอนนี้
อ่า อยู่หลังๆในความคิดของกล้องครับไม่ต้องสับครับเพราะว่าไปยาวแล้ว
เออ ตอนนี้เรากล้องจับอันดับสองกับสามผมว่ารอบสุดท้ายนี่ความหนุกหนานเริ่มหมดขึ้นละ
รอบสุดท้ายละ
อยู่ที่จังหวะครับ
ใช่
หกสิบห้าสุพงษ์คำต้นวงครับ
มา จ้า
นำอยู่กำลังจะเข้าเส้นแล้ว
จ้า มาลุ้นกันครับว่าจะเป็น
ครับ
Honda Brio Amaze หรือจะเป็น Suzuki Swift ชอบคันไหนเชียร์กันเอาเองแล้วกันนะครับส่วนผมไม่ขอเชียร์แล้วครับเพราะตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย
เพราะคุณขับฟอร์ดมา
เพราะผมขับ Ford แค้น <laughs> Ford ไม่ได้ลงเออ
นี่ครับผู้นำครับกลับมาแล้ว
หล่อเลย Walks
สุพลคำต้นวงครับ
ครับผม สบายสบายครับตอนนี้กล้องเตรียมตัวไหลเพื่อที่จะมาดูคันนี้รับธงหมากรุกอย่างแน่นอน
อาจารย์ต้นเป็นผู้ดูแลรถคันนี้อยู่ครับ
เหรอ
แล้วถ้าจบอย่างนี้นะครับ
น่าจะ
แชมป์
แน่นอน และตอนนี้ครับเตรียมตัวครับดูชาช็อตเด็ดคนดังในเรื่องของการสะโบกปัดสะบัดโบกเรียบร้อย
Checker flag, car number sixty-five is the winner on the podium.
Yes
First to go to car sixty-five. Let's see,
เอ๊บ เอ๊บเอ๊บโอ
we're still back to back fifty-five and thirty-three.
้ ยนิดเดียวสุดยอดโอ้โหชี้นิ้วกลางให้เลยฮะเมื่อกี้นี้อ่ะเอานิ้วโป้ง
fifty-five.
โอ้คุณที่หาเรื่องเขาทะเลาะกัน
<laughs> ล้อเล่นแหมเขาก็เห็นกันอยู่
เขายกชูมือให้รู้ว่าคุณยอดมากเออ
ยอดมากยอดมากคือดาวีบอกว่าโอ้โหวันนี้อาจารย์เฟื่องแม่งขับดีว่ะอะไรอย่างงี้เออ
นี่ ผม ไปไปมาครับพนวิทย์อภิปุญญา
ครับพี่ ครับพี่
นำนำอยู่ตกมาอันดับสอง
อ๋อ
เพราะว่า แรงเสียดทานเยอะมาก
นิดนึง นิดนึง
ครับโดนคำมิกันสูตรฮะ
อ่าจนโดนคุณนัท
คุณนัทคุณนัทฮะ
อ่าคุณนัทเลิศทลา
นี่ครับ
เลิศทลาธนานนท์อ่า
สวยมากไม่มีร่องรอยเลย
ก็เขาวิ่งอยู่คนเดียวนี่
เค ทีเอ็น
เอ
กาลาด
อจัดไปจัดไป
สวยงามมาก
Okay.
เด็กหาดใหญ่ครับ
สุด สุดจริงๆครับสำหรับวันนี้
เด็กจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่
อ่าใช่
จบด้วยอันดับหนึ่งและก็คะแนนเก็บสะสมน่าจะเพียงพอสำหรับการเป็นแชมป์
อ่า
หรือไม่
ครับ
รอดูว่าสองคันนั้นเป็นยังไง
ถูก
โอ้จากพันธวีนี่เบียดขึ้นมาเลยนะถ้าขึ้นที่สองนี่สนุกนะแชมป์อ่ะ
ใช่ ใช่
ตำแหน่งอันมีปัญหานะ
ครับ
ผ่านไปครับอ้าวครับซุปเปอร์คาร์
Call
จี ดี เอ็ม ครับทำ dummy grid ได้เลยนะครับซุปเปอร์คาร์
จ้ะ
จี ดี เอ็ม เดี๋ยวจะแข่งขันกันสิบเก้ารอบ
Calling Supercar.
ครับ
Supercar G T M dummy grid immediately. Thank you. Supercar G T M im- dummy grid immediately. Thank you.
มาต่อ